สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบดินทร์ดุครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับในรายการ
รัชกับดุ๊กทัวร์ซีรีส์
ทัวร์ซีรีส์นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบ 5 เวลาเที่ยง
ค่ะ
10 นาทีหลังข่าวเที่ยงช่อง 5 นะครับ
แม่นมากอุ้ยคำคม
โอ้โห มันคมมาก
อย่า
ผู้นำที่ดีคือผู้ที่นั่งอยู่ในหัวใจคนโอ้โหนั่นเห็นไหม
อ่าใช่เยอะเลยนะคะ
ก็ต้องระวังมากๆเลยนะครับนี่ดงคำคมเขาเรียกว่าดงคำคมนะครับ
โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
นี่เลย อยู่ที่วัดของท่านววชิระเมธี
ค่ะ
นะครับ
อยู่จังหวัด
เชียงราย
นะ
<laughs> นะเราเจอท่านวมาเมื่อวานนี้แล้วนะครับวันนี้ก็ยังนัดกับท่านอีกท่านให้เกียรติกับรายการมากนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พาเที่ยวชมต่างๆแล้วก็มาตามจุดต่างๆที่มีปริศนาธรรมอุ้ยคุยกับท่านได้อะไรเยอะมากเลยนะ
ใช่แล้ววันนี้นะที่นัดกับท่านไว้เนี่ยท่านจะพูดถึงคำว่าปีชงให้เราฟังด้วย
ครับ ปีชง
ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ
เนอะคนไทยเนี่ยนิยมมากเลยนะเรื่องการแก้ชงนะเพราะว่าถ้าคิดว่า
ใช่ แก้ชง
ปีนี้เกิดนักษัตรนี้ไม่ดีทำอะไรไม่ขึ้นจะมีอะไรไปแล้วผ่านไปแล้วก็ต้องไปแก้เหมือนกันนะ
ไปยังไปยัง <laughs> ก็ใช่เพื่อความสบายใจเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป
เพื่อความสบายใจ แต่เดี๋ยวเราไปมุมมองของท่านว่าท่านจะเป็นยังไงนะ
อ่าเพราะว่าใช่ค่ะ
ข้อคิดอะไรบ้างนะครับแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังท่านผู้ว่าอวยพรให้กับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจกันก่อนครับ
ค่ะ
ครับเนื่องในโอกาสหนังสือพิมพ์ธุรกิจรายสัปดาห์สยามธุรกิจ มีอายุครบรอบ 20 ปีนะครับกับผมขออวยพรให้ ผู้บริหาร และกิจการของหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ จงประสบแต่ความรุ่งเรืองนะครับแล้วก็ขอให้นิตยสารสยามธุรกิจนี้นะครับอยู่คู่กับ วงการเศรษฐกิจ มีสาระสร้างประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปครับ
เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศสาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย3 ปีซ้อน วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนคุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา ก้าวสู่ 15 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ท พร้อมต้อนรับทุกท่าน ด้วยห้องพักหลากหลายสไตล์ หลากหลายรูปแบบ เขาใหญ่สราญรมย์รีสอร์ทเปิดบริการแล้ว สนใจติดต่อสอบถาม 095 639 8042
เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือควานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถาน
ทรานส์ฟอร์เมอร์ทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นพระ
อืม
เดี๋ยวก่อน
อันนี้ก็
เจริญพร
เจอแล้วครับนมัสการครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับผมวันนี้นัดกับท่านไว้อีกหนึ่งวัน
ค่ะ
อือฮึ
ใช่ค่ะติดท่านผู้ชมเอาไว้เมื่อวานคือเรื่องปีชงอะค่ะ
นะครับ ครับ
อือฮึอือฮึ
พระอาจารย์
ที่เดี๋ยวนี้เขานิยมกันเหลือเกินว่าใครเกิดปีนี้ปีนั้นต้องไปแก้ชงท่านมีความ
ว่า ค่ะ
อือฮึอือฮึ
คิดนี้เรื่องนี้ยังไงครับ
ค่ะ
ก็เอาอย่างนี้
ค่ะ
คือเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่เรียกกันว่าแล้วแต่ใครจะเชื่อไง
อืม
ค่ะ
ถ้าคุณเชื่อคุณก็ไม่สบายใจของคุณไป
ครับ
อย่างพระอาจารย์ไม่เชื่อพระอาจารย์ก็ไม่เดือดร้อน
อ่า
อ๋อ
เห็นไหมเราแต่ละคนเป็นนายแห่งโชคชะตาของตัวเอง
ครับผม
ค่ะ
คุณทำดีนะปีนี้ดีทั้งปี
ครับ
คุณทำไม่ดีมันก็ไม่ดีตั้งแต่คุณลงมือทำแล้ว
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นจะดีจะชั่วขึ้นอยู่กับมันสมองสองมือของมนุษย์
ค่ะ
ครับผม
ถ้าจะเชื่ออะไรสักอย่างนะเชื่อมั่นตัวเองดีกว่า
ค่ะ
ครับผมโอ้โหเป็นข้อคิดที่ดีเลยนะครับ
สาธุ เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อคะพระอาจารย์
จะไปอีกจุด
อีกจุดหนึ่งแต่ก่อนจะไปพระอาจารย์ขอเฉลยตรงนี้
ไหนครับ ครับ
อ๋อ
อันนี้คือ
พระพุทธองค์ของเราแต่ให้โยมสังเกตว่าทำด้วยอะไร
อ๋อเป็นรูรูเป็น
เป็นน็อต
รู
เป็นน็อต
อ๋อทำมาจากน็อตนะครับ
ทำมาจากน็อต
อ๋อถ้างั้นมีชื่อไหมฮะ
สวยงาม
แต่พระอาจารย์เรียกว่าหลวงพ่อน็อต
หลวงพ่อน็อตนะครับ
องค์แรกของโลก
โอ
สาธุค่ะ
้
ปกติโยมเดินไปเดินไปไปเจอน็อตข้างทางนะโยมไหว้ไหม
ไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหว้หรอกครับ
พอเอามาทำน็อตโยมไหว้ไหม
ใครไหว้น็อตก็บ้าแล้วท่านฮะ
ใช่พอเอามาทำน็อตมาทำเป็นพระโยมไหว้ไหม
ฮะ ไหว้ครับ
ไหว้ค่ะ
เปรียบเสมือนคน
ค่ะ
เมื่อเขายังไม่มีความรู้ยังไม่มีความดียังไม่มีธรรมะคนจะไม่ยกย่องเขา
อืม
ค่ะ
แต่เมื่อเขามีทั้งความรู้ความดีและมีธรรมะเขาจะได้รับการยอมรับนับถือทันที
อืม
ก็เหมือนน็อตฉะนั้นเศษเหล็กยังกลายเป็นสุดยอดหุ่นยนต์เศษคนควรจะเป็นยอดคนให้ได้
ค่ะ
โหนี่เลย
นี่เป็นปริศนาธรรมแต่
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณโยมสองคนเป็นผู้บริหารปริศนาธรรมนี้จะ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งผู้บริหารทุกคนต้องระวังอย่าน็อตหลุด <laughs> องค์นี้ถ้าน็อตหลุดก็ไม่เป็นพระ คนถ้าน็อตหลุดก็ไม่เป็นคนจำไว้
อย่าน็อตหลุดอาจารย์
เจริญพร
ไปจุดอื่นครับ
เจริญพรอยู่ต่อไปน็อตหลุดเลย ไป
ท่านครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ
เจริญพร
ตรงนี้มีอะไรซ่อนอยู่ฮะทำไมมีฝรั่งมาทางนี้ด้วยล่ะครับ
อับราฮัมลินคอล์น
ครับเขามาทำอะไรที่วัดนี่แหละครับ
ค่ะ
ท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ยเพราะว่าพระอาจารย์ได้ไปเชิญท่านมา
ครับ
<laughs> เพราะว่าอับราฮัมลินคอล์นเป็นประธานาธิบดีที่สร้างตัวจากการอ่านโลก
ครับ
ท่านได้เข้าโรงเรียนนะในชีวิตจริงท่านเข้าโรงเรียนแค่11 เดือน11 เดือนที่เข้าโรงเรียน
อืม
ยากจนมาก
ไม่มีโอกาสได้
แล้วท่านขวนขวายอ่านเองทุกสิ่งทุกอย่างท่านอยากจะอ่านหนังสือถึงขั้นลงทุนไปสมัครเป็นบุรุษไปรษณีย์
อืม
เพราะ
ได้อ่านฟรี
การเป็นบุรุษไปรษณีย์ฉลาดมาก ยังไม่ได้เข้าเนื้อหาเลยพูดออกมาเลยได้อ่านฟรี สมแล้วที่ได้มาอยู่ใกล้ท่านลินคอล์น เพราะอะไรโยมรู้ไหมบุรุษไปรษณีย์จะได้อ่านหนังสือพิมพ์ฟรีวันละหนึ่งฉบับท่านบอกว่างั้นฉันเอา
อื
ขอให้ได้อ่านหนังสือพิมพ์ฟรีวันละหนึ่งฉบับ
ม ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งก็ไปสมัครสอบเป็นทนายความได้
ครับ
ค่ะ
ลุกขึ้นว่าความในศาลตุลาการทักว่าคุณลิงคอล์น
ครับ
ความรู้คุณนี่มันเกินทนาย
อืม
คุณไม่ควรจะมาเป็นทนาย เพราะคุณรู้กว้างขวางเหลือเกินคุณไปเป็นอย่างอื่นไป
อืม
แกเลยไปสมัครสว
อืม
ผิดหวัง15 ครั้งจึงได้เป็นประธานาธิบดี
โอ้
ครับผม ครับพระอาจารย์ครับเดินจนทั่วแล้วนี่จะไล่ลงน้ำแล้วเหรอฮะ
ไม่
เจริญพร
เจริญพรด้วยนะ
ที่เดินมาได้แค่ 20% เอง
ครับ
ค่ะ
ยังไม่ทั่วเพราะเรากว้างกว่า 200 ไร่
อืม ครับท่านครับเห็นตอนนี้กำลังมีการสร้าง
ห้องน้ำเจริญพร
ครับ
ค่ะ
เราสร้างห้องน้ำใหม่เพื่อ รองรับคนที่มาปฏิบัติธรรม
ครับ
ค่ะ
ตามกำลังศรัทธา
ครับ
หรือถ้าไม่ว่างเข้าไปที่เว็บไซต์ dhammatoday.com ก็ได้
ครับ
ค่ะ
ไปดูรายละเอียดในนั้นหรือมาที่ Facebook ของพระอาจารย์ก็ได้
ครับ โอเคครับเดี๋ยววันหลังเราคงต้องมาเยี่ยมท่านอีกนะ
มาอีกมาอีกค่ะยังมีอีก
ยังมีปริศนาที่เราอยากจะสืบหาอีกเยอะแยะเลย
เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามวันต่อไปนะคะ
ครับผมเพราะว่าถ้าอยู่นานกว่านี้ดีไม่ดี
ค่ะ เดี๋ยวลงน้ำ
ต้องบวชแล้ว
เจริญพรอยู่สักพักบวชสักพรรษาหนึ่ง
โอ้ย
ครับผมท้ายรายการครับวันนี้แจกอะไรดีครับท่าน
ค่ะ
เจริญพรวันนี้ขอเป็นหนังสือธรรมะอีกหนึ่งเล่ม
ครับ
วันนี้พระอาจารย์แจกเล่มใหม่ในชื่อวรรคทองของท่านวอ
อ๋อ ค่ะ
5 เล่มพร้อมลาย
อ๋
ห้าเล่ม
เซ็น
อ
มา
อีก5เล่มพร้อมลายเซ็นเลย
นะ ใช่ค่ะ
นะครับเอาละครับคำถามประจำวันนี้นะครับ
ค่ะ
คำสอนของท่านพระอาจารย์วอนะครับที่เป็นรูปปั้นนะมีอยู่สี่มังอ่ะลิทมังอ่ะนะ
ค่ะ
สี่อิริยาบถ
สี่อิริยาบถนะครับ
เจริญพร
ก็มีเรื่องปิดหูปิดตาปิดปากและองค์สุดท้าย
ค่ะ
ทำอะไรครับกอไก่ครับ
ค่ะ
เปิดใจ
เปิดใจขอไข่นะครับ
เปิดใจ สัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ค่ะ
จริงด้วยนะเห็นเลยนะ
แหม ใช่นะ
นะเป็นผลิตภัณฑ์จาก New Life โดย
เจริญพร
ท่านดรนพรุตเวชกุลค่ะ
ครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะครับ
เกาะติดทุกสถานการณ์ค่
เจริญพร
นิตยสารสยามแม็กซิมัมท่องเที่ยวและบันเทิงเชิงธุรกิจนะครับมอบ
ะ ค่ะ
เจริญพร
ถวายให้ท่านด้วยนะครับ ครับผมเอาละครับแล้วพบกันใหม่นะครับกับรายการรัชกับดุ๊ก ทัวร์ซีรี่ย์วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ
บริษัทนีโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจ
สยามธุรกิจชาแนลค่ะ
เขาใหญ่สลานลมรีสอร์ท
นิตยสารสยามแม็กซิมัม
นิตยสารลีดเดอร์ไทม์
ผลิตภัณฑ์เพียวเซนเต้